Keras, keras, Lewis, lewis. Keras. Yang mut nasi deh. Mut nasi, mut nasi. Yang mehe. Papa. Mehe. Yang makan sudu ya. Eh? Bagong, bagong. Mak, belok dah mak? Belok. Nasi ke apa ni? Belok ke apa ni? Nasi kerabu. Wah, uh. wow, bukan nasi kerabu ni, nasi kamu. Sedak dak lah, nasi? Ah, si Na nasi gapo? Nasi kapa? eh? kamu. Belok. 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 Mehe dah. Makai we bahi. Makai we bahi, makai Maka, we berak dah. Barang berasak ni. Tadi mai gai ni. Hmm. ตดีวอะไนัชางนี่แหละนี่ชาวอาศสียมเนาะเลยเสียมเนาแก่เสิยมเขาหมกนี่ม่เขาหมกนี่ก็เรากำลังดูมาจูตัวข้าวเพื่อจะทำเขาหมกให้อรังอ a สลีกินนะครับรับประทานกำลังทำเขาหมกอยู่ครับว่าไปชุบปอกวะปบิลาะดว่ารสุกกะ a ย a y เพื่อนเลานี่ยอ j a y พลักเฮลโลโอ้ว,นนอวันหยุดดอนี่ก็นี่ก็คนในพื้นที่นี่ก็ดูแลอัสลีอย่างดีครับนี่ก็จะให้รับประทานอาหารข้าวหมกไก่ครับอร่อยมากเลยครับวันนี้ครับถาว่าชม่โมนก็เสร็จนะครับ พวกเขาจะได้รับประทานอาหารอ๋อป้านนะว่ากันว่า้นนะ mak kata awak ko boh ai pukul 60 60 kuat parah tu dia yo dia tak nak gonian tu dia dak nuh dia tang tanggah tekan cadang ya angkatlah kau tahu lah ha cuba kau ni ha boleh duit ha pukul lah ani borat bogai ni kau nak lah apa bogai nak minta kena kau rubuh dia nak buat nak buat

mil le la dah? boda nak <tuk> tengok pula apa boda ni mil le la lape eh? lape eh? eh? ah. bosah dia belah belah dia tambah kita tah dia dia beli beli lagi kita <tuk> mahu <tuk> dia <tuk> <tuk> ก็อาหารที่อร่อยเป็นโลดๆเลยอาเกล่าีนาวีนาซีีข้าวหุกนี่เลยนีนาข้าวมกยุกตะนี่นำหมกยี่ดอาเกล่าน้หมกละนก็เรากำลังทำข้าวหมกไก่อยู่ครับเพื่อให้โบราณัสลี และปก็ทานอาหารครับเพราะว่าปิดมาการเยี่ยมแล้วก็ไรวันพวกเขากินแต่มาม่ากับปลากับป๋องครับนี่ก็รอเดือดแล้วก็เราใส่ข้าวสารครับแป๊บหนึง่ง ข้าวสารสิกิโลครับข้าวสาร10กิโลเพื่อทำข้าวมุกไก่ไก่ก็สิกิโลครับเ้มาเกะตาขั้ตจูวัละงานอะไรตืาสกิกน่สิงกันี่เด้ตาดาตาขี้ยมต่ออะไตาขุนละเกะอะ Banh này nhanh chạy nhận thật. Một nhìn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  nhận này, Một nhìn nhận thật. Một nhìn này. thật. Một nhìn nhận thật. Một nhìn nhận thật. Một nhìn nhận thật

เออดก รามาส้มร่วมครับต่างคนก็ช่วยกันทำเขาหมกไก่เพื่อจะกินในวันนี้ครับนี่ก็โอรังอัสลี่สองคนนี้ครับกำลังทำอยู่ครับรวมกันกับเหมาะกับโต๊ะครับเด็กๆก,ก็นั่งชมเพื่อเรียนรู้ครับ นี่เรียนรู้ว่ามีคือข้าวหมกไก่ครับเมื่อไก่สุกก็ยกขึ้นเพื่อจะใส่ข้าวสารครับ

เปลวอซาบเลยวัวได้นานีวัวอาศิข้าหมกไก่ครับเข้าหมกไก,ก่เด็กๆกก็เรียนรู้ลยครับดูกดยกำลังงงดูผู้ใหญ่ทํำยังไงครับเด็กๆกก็สนใจที่จะทําเข้าหมกไก่เบตจิงแกก็ปอนนี่มั้งสักก้าข้าวเบตจิงเบสเกเล่อ

ได้มาสวัสดีปาติกาหน่อยให้สวัสดีครับนี่ก็ข้าวหมกสุกแล้วครับเิวอร่อยมากครับมาจูทำเองครับวันนี้ฮะเออมาจูทำเองครับวันนี้ครับอร่อยนี่นาซีข้าวหมกมาจูอ่ะดีเจ้อ๋อตีกีโตโบแก้มก็รัดอันยงตัวเสหะเนาะ Oh. <laughs> Kalau boleh kakak mekoh tak lagi eh nang akan sudu eh barang-barang satu sudu hari ni kau makan khamuk ayam ครับ lah nasi khamuk min ataupun nasi minyo uh, uh, yang lama kita tak ada wak kepada dia <SILENFOD อา i n น n g งส d ด h อ e งา i กิต a ม a แกน s a ซิข้าว k มกไก่ครับนี่ก็กลุ่มของผู้หญิงกลุม่มนึงครับหมะเบลอด่าหมกเบลอกนาซิกพอนี่นาซิก,กระบุว้าบุกเกนาซิกระบุฮะนี่น้าซิข้าวมกข้าวหมกามกไก่นาซิกะเอนานาโอยานาซิกะเอนาซิข้าวมกไก,ก่ sedap tak nasi ah, Na, nasi apa eh? nasi kaum bukai nasi, nasi minyak ayam mm, nasi minyak ayam sedap sedap belok tak belok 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 makan kenyang dah makan lebih baik dah makan lebih baik makan lebih baik Maka kuih baik makan kuih berat nah. barang berasak ni kita tapi. tambah boleh tambah boleh mah nak tambah boleh ada sakit gigi dah tak sakit gigi dah nak tak boleh nak tak boleh sakit gigi ah sakit gigi tu tak laki ditio nak ah gigi tak kena nasi layah นีก่ก็กินอาหารอร่อยครับอรับอ,อร่อยครับกินข้าวหมกไก่ครับนี่ก็ชุดผู้ชายอยู่ข้างนอกครับมาเก้แชมาเก้แชเฮงเฮงเนาะน้ำมอดดอวยก็ที่ก่อเฮงน้ำมาดอะไร Tak dah ke makke ni nak padu tu share eh hmm mana ayang ni? share nak leh dah ni ayang ha ha mama buka mama ni sikit eh memang sakit tekak dah nasi

mana pula dia apa anak dia mat apa dia tak apa

ज़र